สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรุ่งทิพย์นะคะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์จะพารับชมนะคะทุกคน พี่น้องจ๋า พบกับบรรยากาศนะคะ บ้านๆชีวิตบ้านๆหมากม่วงก็หล่นหลายหลายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้รุ่งทิพย์ก็สิมาเก็บหมากม่วงไปกวนนะคะ หล่นหล่นหล่นนะคะ บ่อึดอยู่อึดกินนะคะบ่อึดบ่อยากคือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ อันนี้มะม่วงเขียวเสวยนะคะ หล่นเต็มดินเลยเนาะ อันนี้คือเขียวเสวย อันนั้นคือสามฤดูนะคะ รุ่งทิพย์ฟ้าวมาเก็บเพราะว่าหยัง ฟ้าวมาเก็บเพราะว่า เดี๋ยวคุณงัวออกมานะคะ เดี๋ยวคุณงัวออกมาจากคอก แล้วเราจะเก็บไม่ทันนะคะ หล่นหล่นเต็มดินเลยเนาะ อันนี้คือสามฤดูนะคะสามฤดูเนาะ เนี่ยเบิ่งติล่ะ นู่นต้นเพิ่นนะคะ ดกดกเด้อค่ะเด้อ ดกมากๆ ดกมากๆ ถึงมากที่สุด รุ่งทิพย์ก็รับหน้าที่คือจะเก็บไปกวนนะคะ จะเก็บไปทำมะม่วงกวน เพราะว่าเป็นวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ เวลามีหลายก็บ่อยากดอกพี่น้องแม่นบ่ บ่อึด บ่อึดบ่อยากนะ หล่นมาแล้วนะ หล่นมา เพิ่นก็ถ้าเพิ่นตกมาแฮงก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์สิพาไปเบิ่งในงานนาเพิ่นก็สินิ่มๆแน่เนาะ เพราะว่าพึ่งไถนานะคะพึ่งฮุดนาเนาะพึ่งฮุดนาแล้วก็ ฮุดแล้วเราก็หว่านไว้แล้วนะคะ เพราะว่าก็ฮอดเวลาแล้วนะคะ เร่งรุดไปฮุดนา ฝ่าวนำฟ้าฝ่าวนำฝนเนาะ อันนี้คือฮุดแล้วเพิ่นก็สิเรียบๆอย่างนี้นะคะ หว่านข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวรุ่งทิพย์ก็จะเก็บมะม่วงตรงนั้นเนาะ ที่ว่าเราปลูกข้าวโพดแม่นบ่จ้ะนั่นคุณงัวออกคอกไปแล้วพุ่น เห็นบ่คุณงัวออกจากคอกไปแล้วนะคะ ก็เลยที่ว่าเรื่องทั้งเรื่องนี่ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บก่อนคุณงัวสิยำคุณมะม่วงนะคะ เพราะว่า ถามว่าเพิ่นกินบ่ เพิ่นกินจ้ะเพิ่นกินแต่ว่าเดี๋ยวนี้ หลายเกินแหมหลายเกินจนเพิ่นบ่อยากกินแล้วเอาง่ายๆเนาะเพิ่นกินบ่ทันคือกันนะคะคุณงัวปกติหมากม่วงเฮาหล่นจังซี่แม่นบ่หมากม่วงเฮาหล่นจังซี่เฮาก็สิเอาไว้ให้คุณงัว ถ้า กะเฮาแบบ เฮาเฮ็ดบ่ทันแม่นบ่เฮากวนบ่ทันนะคะเฮาก็เอาไว้ให้คุณงัว แต่ทีนี้ คุณงัวเพิ่นก็ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพูนเพิ่นก็ย่างอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ รุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศบ้านๆชีวิตบ้านๆมาฝากมาต้อนเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ นี่เขียวเสวย อันบ่เอาหน่วยสุกดอกสิเอาหน่วย ดิบๆไปกินอยู่ หน่วย <laughs> สุกก็หล่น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 เต็มอยู่เนาะสิกินหน่วยดิบพุ่นละมันจังสิแซ่บ คันหล่นแล้วเฮาสิเอาแต่หน่วยนี่ละไปกวนนะคะ เก็บก่อนเก็บก่อนบัดนี้เจ้าของก็คาแต่ ขึ้นเวทีนำใดเนาะเจ้าว่าบ่ เพราะว่าชีวิตบ้านๆเราก็ บ่มีอะหยังมากมายนะคะ บ่มีอะไรมากมายแล้วก็ เก็บก่อน เนาะ เว้าก็เว้า มีหลายล่ะก็บ่อึดบ่อยากซั่นตั่ว ไผก็ได้เนาะ มาหา นอนเป้เล่นอยู่นี่ก็ได้ตั่วทั้งเว้นแต่ว่า ก็ค้านคือเก่าเนาะ เอา ใส่คุณเฮงไว้ก่อนเบิ่งทีละหน่วยแต่ละหน่วยเนาะ หลาย หลายหลายนะคะ บ่อึดบ่อยาก บ่อึดบ่อยากซั่นตั่วเจ้า โอ้ ขวัญ ขวัญ อันนี้นี่ละชีวิตบ้านๆ เก็บกองก่อน เริ่มต้นที่เราจะต้องกองไว้ก่อนนะคะ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อนเนาะเพราะว่า กองไว้ก่อน แล้วค่อยเอาถุงมาใส่ทีเดียว นะคะ จะเอาถุงมาใส่ทีเดียว แต่ว่า จะเอาหน่วยสุก หรือว่าจะเอาหน่วยดิบ อ๋อ ชีวิตบ้านๆก็บ่มีหยังหลาย นี่ ถ้าให้เพิ่น หล่น หรือว่าสิเอา นำต้น นำต้นกะ ยอมรับเลยเด้อ ยอมรับเลยว่าทุกมื้อนี้นะคะ หลายแฮงนะคะ บ่อึดบ่อยากก็คือนี่แหละจ้ะ เนาะ บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องจ้า มะม่วงจ้า มะม่วง บาดนี้เนาะ คนเฒ่าเพิ่นก็มักเด้ มัก เพิ่นว่า เออ หมากม่วงแซ่บ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นมักหมากม่วงสุกแม่นบ่ เพิ่นก็ไปกินกับข้าวนะคะ แต่ข้อยนี่ ข้อยบ่กินกับข้าวดอก ข้อยสิเอาไปเป็นมะม่วงกวนนะคะ หล่น หล่นเต็มดินเลย เดี๋ยวไปดูอีกต้น เนี่ย เยอะแยะไปหมดนะคะ เออ หลายแฮง หลายแฮง เก็บอันนั้นก่อน หลายคัก คุณงัวกำลังออกมา เออ คุณงัวกำลังออกคอก เฮาก็เก็บ นี่คือต้นหนึ่งนะ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นที่ว่า เพิ่นก็สิสุกพร้อมกันนั่นล่ะจ้ะ เออ สุกพร้อมกัน ต้นนี้ก็สิหล่นหลายอยู่ พุ้น คุณงัวออกคอกมาละพุ้น เออ เนาะ ต้นนี้ก็ อ๋อ ต้นนี้บ่ปานใด ต้นนี้บ่ปานใด เออ ต้นนี้บ่ปานใด ต้นนั้นสิสุกหลายกว่านะคะ ต้นนี้ไม่ปานใดเนาะ มีแตะกอ เออ นี่นะคะ คุณงัวกะอยู่ในหั้นก่อน บ่ทันฮอดเวลา อย่าฟ้าวออกมาเด้อ พุ้นออกมาแต่โตน้อยๆ สามโตพุ้น เพิ่นออกมาล่ะ อย่าสิพากันดื้อหลายเด้อ พุ้น เพิ่นก็พากันกินหญ้าเนเปียนะคะ เออ เนาะ ดก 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 ดกคักดกแน่เด้อพี่น้องเด้อ ดกคักดกแน่ เดี๋ยวข้อยกะสิฮอดเวลา ข้อยสิเต็มที่ได้บัดนี้ ข้อยสิได้เก็บเต็มที่ได้ อันนี้ก็คือเอาบรรยากาศมาฝากคือเก่านะคะ คือเก่าคือเดิม พ้อกันแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวเก็บมะม่วงก่อนจ้า